ฟอร์ดเรนเจอร์ปี 2000 เลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็น gen แรกในไทยเลยนะฮะ เป็นรุ่นแรกที่ประกอบในไทยนะฮะ แต่จริงๆเปิดตัวในปี 98 1998 นะฮะ ก็เป็นกระบะจากสายพันธุ์อเมริกันที่ประกอบในไทยเนาะขอนึกย้อนไปก่อน สมัยเรียนจบใหม่ๆ ก็มีเจอเยอะเหมือนกัน มันจะมีรถคู่แฝดอยู่ของ Ford Ranger มันจะมีรถที่คล้ายๆกันเป็นเครือเดียวกันนะก็คือตัว BT ไม่ใช่ BT ขอโทษ Fighter Mazda Fighter จะคล้ายๆกันคือเรียกว่าพิมพ์เขียวเดียวกันดีกว่า ดีไซน์เรียกว่าเหมือนกันแค่มาดัดคำมาแต่งเปลี่ยนนิดหน่อยนะ เปลี่ยน part เปลี่ยนinterior design นิดหน่อย แต่ว่ารู้สึกเครื่องเนี่ยน่าจะตัวเดียวกันเลยแหละ ระหว่าง Mazda Fighter กับตัว Ford Ranger นะฮะ ก็ใน gen แรกนั้น cab ยังเปิดไม่ได้นะครับ cab จะมาเปิดได้รู้สึกน่าจะปี 99 หรือ 2000 เดี๋ยวผมหาให้นะหรือปี 2001 เนี่ยไม่แน่ใจนะ แต่ว่า gen แรกเนี่ย cab ยังต้องปีนเข้าปีนออกอยู่นะครับ อันนี้ข้อมูลมันเก่ามากนะ จนผมอาจจะไม่ได้แม่นนะ แต่ตอนนั้นที่ขับเนี่ยแต่ความรู้สึกว่ามันไม่ได้พุ่งอะไรมันอืดๆนะครับนะ25 ปีแล้วนะปี 2000 นี่ 25 ปีแล้วนะฮะก็ปัจจุบันนี่เหลือน่าจะไม่กี่หมื่นนะครับ Ford Ranger ตัวแรก ตอนนี้เท่าที่ผมหาได้ในเว็บนะที่โฉมใกล้เคียงก็คือปี 2002 60,000 นะครับอีกคันหนึ่ง90,000 แต่เป็น 4 ประตูนะฮะโอ้เท่าที่ผมหาได้เก่าที่สุดคือปี 2000 นะฮะ One-Two Car นะฮะ 90,000 70,000 นะส่วนใหญ่ 70,000 นะครับ7 90,000 มีแสนต้นมีแต่ว่าอาจจะต้องเป็น 4 ประตูยกสูงอะไรเงี้ยอาจจะมี110,000ถามว่าเล่นได้ไหม ถ้ามีตัวเลือกอื่นที่ใกล้เคียงผมว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกที่ดีนักอาจจะไม่ได้คุ้มมากนะฮะเพราะว่าด้วยชื่อชั้นด้วยยอดขายเนี่ยอะไหล่ก็คงจะหายากกว่า อย่างถ้าไปเทียบกับปี 2000 กับสักไทเกอร์อาจจะหาอะไหล่ง่ายกว่า หรือว่า Isuzu Dragon อาจจะหาอะไหล่ง่ายกว่านะโดยราคามือสองมันพอๆกันไงก็ตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นของหายากคือรถก็หายากอะไหล่ก็หายาก <laughs> นะก็ไม่รู้ว่าเข้าใจทำไมถึงถามตัวนี้เหมือนกัน เดี๋ยวดูเครื่องกัน 2.5 นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น 2.5 2.9 เคยได้ยินว่ามีบ้างนะ แต่เห็นในเว็บมีแต่ 2.5 ว่ะ โอเค เท่าที่เคยขับไม่แรงอืดไปเรื่อยๆกองกองแกงแกงไปเรื่อย เล่นได้ไหม ก็ด้วยอายุอานาม 25 ปีแล้วเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าหนึ่งเลยคือโอกาสจะไปเจอสภาพที่มันโอเค หรือสภาพแบบไม่ต้องทำเยอะโอกาสมันน้อยนะครับ แล้วก็ด้วยราคาที่แบบ 6 7 หมื่น 8 หมื่นเนี่ย ถ้าเทียบกับ Tiger ก็ดีหรือว่า Dragon Eye ก็ดีหรือว่า Frontier ก็ได้ตัวเลือกฟอร์ดนี่อาจจะไม่ถึงกับคุ้มนัก อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ท่านนักนะครับ ลองดูตัวอื่นเทียบด้วยนะครับ